เคลือบรถนะครับ มีหลากหลายรูปแบบให้ท่านได้เลือกพิจารณาเลือกใช้ 1. เลือกที่เหมาะกับงบประมาณที่ท่านต้องการ 2. ศึกษาคุณสมบัติให้ดี ว่ากราฟีน แก้ว เซรามิก การติดฟิล์ม มันแตกต่างกันอย่างไร ถ้าไม่ทราบก็ walk in ไปถามคนที่อยู่ร้านนั้นๆ ก็ได้ครับ เขามักจะให้ความรู้ท่านได้ดีกันอยู่แล้ว และซึ่งวิธีการและก็เสน่ห์การทำงานของแต่ละท่านไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิง แต่ถ้าเป็นผมก็จะมุ่งเน้นถนัดนะครับ ใช้คำว่าตัวเองถนัด เราทำงานทุกวันเรารู้ตัวเองว่าเราถนัดอะไรไม่ถนัดอะไร ใครมาผมก็จะบอกว่าผมถนัดงานกราฟีน เพราะผมได้เห็นห้องแลบการวิจัยของเขาที่ออสเตรเลียเนี่ย มันเป็นนวัตกรรมที่ล้าล่าของโลกนะครับ การันตีมาจากบริษัทของเขาผู้ผลิตเลยนะครับว่าติดทนนาน 9 ปี ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อครับว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้แก้วเซรามิกหรือสารอื่นใดๆ เนี่ยมันต้องมาปั่นแล้วก็เคลือบซ้ำทำซ้ำ ผมเองส่วนตัวทำธุรกิจหลายอย่างก็เบื่อเหมือนกันเสียเวลา ก็เลยพยายามหาแบรนด์ที่เขาตอบโจทย์ในเรื่องของเวลา แล้วก็ที่สำคัญน้ำยาที่ผมไว้วางใจกราฟีนเนี่ยมันเป็นโมเลกุลรังผึ้งที่มีความละเอียดมากครับ กราฟีนกราไฟต์ที่เป็นสารประกอบของเพชรเนี่ยมันมีความบางความแข็งติดทนนาน เป็นคุณสมบัติที่นักวิจัยเขาการันตีมา ความลื่นความตึงผิวที่จิ้งจกเกาะแล้วร่วงแบบนี้ครับ มันคือความตึงผิว มันไม่ได้กันรอยขีดข่วนแบบรุนแรงได้ หรือเอาหินไปขว้างแล้วกันได้นะครับ แต่ว่าความตึงผิวความเรียบเนียนเนี่ยมันทำให้วัตถุทุกอย่างเนี่ยมันไถลมันลื่น เพราะแรงตึงผิวความแข็งของเขา มันเปลี่ยนตัวจากของเหลว กลายไปเป็นของแข็ง หลังจากโดนอากาศอยู่ในขวดมันเป็นของเหลวสีดำๆ และที่สำคัญที่สุดคือวิธีการทำ ทีมงานนี่ต้องเข้าใจนะครับ ต้องผ่านการอบรมมาให้ดี การตรวจ QC การแก้ปัญหาหน้างาน แต่ละเคส แต่ละสี แต่ละแบรนด์มันก็ไม่เหมือนกัน ต้องเข้าใจว่าจะเตรียมผิวอย่างไรที่จะมา mix กับน้ำยากราฟีนให้มันทนทานที่สุด ต่อให้ท่านเอาน้ำยาผมไปใช้ เอาไปทาถูเอง มันก็เหมือนทายาหม่องครับ แป๊บเดียวมันก็หลุด มันก็ร่อน แต่พอยต์สำคัญคือเตรียมผิวบวกกับน้ำยาที่ดี มันก็ติดทนนาน 7 ปี ให้ท่านได้ลองพิสูจน์มาแล้วมากมายนะครับ แล้วก็ผมก็ด้วยเกียรติครับ อู่เอเชียเชียงรายเราอยู่คู่ชาวเชียงรายมา 50 กว่าปี ปีนี้ตั้งแต่รุ่นป๊ามาถึงรุ่นผมที่เรารักรถครับ เราใส่ใจงานรถ งานซ่อมรีแพร์ตัวถัง งานดูแลพื้นผิวรถขั้นสุดแบบนี้ให้ท่านได้มาสัมผัส ใครอยากได้รถเงางามแบบนี้มาเจอผมที่ Asia car spa ทั้งเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่นะครับ